เอา หมดเลยวะ เอาไปอยู่นะเลย ตี กับเรือด้วย เก็บได้ผมมันเลยร้อยนี่เลยนะ นี่ผมไม่ไปด้วยผมไม่แต่งตัวมาอย่างดีเดี๋ยวดี เอาแม่ดีมันสั่งไปสีดูว่าสีคน
สวัสดีครับSunitJoนะฮะ ที่นี่หาดบางเบิดนะครับ อันนี้จะเป็น ปลาทะเลชนิดหนึ่งฮะเขาจะมีชื่อนะครับ ชื่อปลาตาโตนะฮะ ปลาตัวนี้
ลายอะไรนั่นน่ะลายนั่นน่ะ
จะมีลักษณะ สีสวยงามนะครับ เป็นสีแดงๆนะฮะนี่ครับ แต่ปลาชนิดนี้ถ้าเกิด โดนหนามมันทิ่มนะจะ ปวดมากเลยนะครับ เพราะว่า นี่ครับมันจะมีพิษนะฮะ จะรู้สึกปวดไปหลายวันนะเหมือนพวกปลาดุกอะไรพวกนี้ครับจะมีพิษคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะ อันนี้ก็ยังไม่ตายนะฮะ ก็เพิ่งจะได้มานะฮะ ปลาตาโตนะฮะบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ถ้าอยู่ในทะเลก็จะสวยงามนะฮะอยู่ตามกอปะการังด้วยนะครับพวกนี้
หน้านั่นน่ะ
เดี๋ยวสังเกตดูลูกตานะฮะตาเขาจะโตนะครับ ตาจะโตเอาไว้พรางตัวกับศัตรูนะฮะ พอตอนคืนนี่ตาเขาจะเป็นแววนะครับ ทำให้ศัตรูจะคิดว่าเป็นปลาใหญ่นะฮะก็คือ จะไม่กล้ามากินมาทำร้ายเขานะครับนี่ครับประโยชน์ของลูกตานะครับ ทีนี้เจอไปดำน้ำก็จะเจอบ่อยนะครับสำหรับปลาชนิดนี้นะฮะ ปลาตาโตนะแต่ก็เนื้อเขาก็ทานได้นะครับก็เลยติดอวนมาเขาก็ นี่ครับ ก็เอามาทอดกินกันนะฮะ
ได้ไหม 2 โลอะไรไม่รู้
เดี๋ยวนะครับSunitJoนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ
อุ้ยทางพวกเขาอยากกินตั้ง12 โล2 ตัวนี่12 โล3 ตัว ฮะ